ท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทะไชย ในฐานะสมาชิก วุฒิสภา ความจริงผม ผมเรียนว่าท่านกรรมท่านสมาชิกหลายท่านได้อธิบายเนี่ยชัดเจน ผมอยากให้กรรมาธิการได้ลองตั้งสติทบทวนให้ดีๆท่านต้องย้อนไปว่าตอนที่เขาจะมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ย เข้าวิถีชีวิตของประชาชนเป็นตัวตั้ง กฎหมายฉบับนี้ทุกมาตราจึงเขียนบนวิถีชีวิตของประชาชน กรรมาธิการจะเขียนกฎหมายบนจินตนาการที่เราเข้าใจเอง สภาแห่งนี้จะต้องเขียนกฎหมายเพื่อดำรงวิถีชีวิตของประชาชน ใบกระท่อมและการต้มกระท่อมมันคนละอันกัน ท่านจะไปบอกว่าหมูก็คือสัตว์ปีกไม่ได้ หมูก็คือหมูคำนิยามว่าหมูเป็นสัตว์ปีกไม่ได้เพราะมันคนละอย่าง ประเด็นที่สองก็คือ เมื่อเราเขียนกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตเนี่ย สภาได้โปรดพิจารณาว่าสภาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเขียนกฎหมายให้ชาวบ้านต้องไปตีความ ให้ชาวบ้านต้องโดนจับเพราะตีความไม่ได้ ให้ชาวบ้านต้องไปรู้จักว่าสารสกัดมันคืออะไร แต่วิถีชีวิตของชาวบ้านคือใบกระท่อมและต้มกระท่อม ท่านประธานที่เคารพเราออกกฎหมายมาหลายฉบับเนี่ยผมพูดเพื่อเตือนสติเท่านั้นเองนะ มีกฎหมายหลายฉบับที่เราออกไปแล้วไม่สามารถใช้บังคับกับประชาชนได้ เพราะเราไปออกกฎหมายเกินวิถีชีวิตของประชาชน แล้วกฎหมายฉบับนั้นก็ใช้ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างให้เห็นรูปธรรมท่านประธาน เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้พอแก้มันต้องไปถึงผู้แทนราษฎร
ครับ
เราออกกฎหมายบังคับหมวกกันน็อก ท่านประธานจำได้ไหมว่าเราใช้เวลามากี่ปี เรายังไม่สามารถทำได้เพราะเราทำเกินวิถีชีวิตของประชาชน หมวกกันน็อกเลยเป็นหมวกกันตำรวจ ถามว่าไม่เห็นไฟแดงหรือยังไง ไฟแดงนะเห็นแต่ไม่เห็นตำรวจ นี่ผมพูดถึงวิถีชีวิต ความของกฎหมายฉบับนี้อย่าคิดเกินกว่าวิถีชีวิตชาวบ้าน ปรัชญามันมาจากวิถีชีวิตชาวบ้านกรรมาธิการอย่าดื้อ ถ้าดื้อมันจะเป็นตราบาปอย่างน้อยผมและสมาชิกหลายคนได้เตือนผ่านท่านประธานไปแล้วว่า เรากำลังเขียนกฎหมายเพื่อเปิดวิถีชีวิตของชาวบ้านมาสู่สาธารณะ มิใช่ไปเขียนกฎหมายเพื่อครอบชาวบ้านแล้วไปต่อไม่ได้เลย ถ้ากำหนดอันนี้ชัดเจนนะมาตราอื่นไม่ยาก เพียงมาตรานี้จะเป็นประตูสำคัญที่จะไปสู่ว่าคุณเขียนได้หรือเปล่าขอบพระคุณครับ